สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูหนิงในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาการวัด ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาร้องเพลงหน่วยการวัดกันก่อน นักเรียนยังจำเนื้อเพลงได้ไหมคะ ที่คุณครูส่งคลิปไปให้ดูเมื่อคราวที่แล้ว เรามาเริ่มร้องกันเลยค่ะ
เพลงหน่วยการวัด พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตรพันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ให้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตรพันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร
จากเนื้อเพลงสรุปได้ว่ามาตราการวัด 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร ต่อไปเราจะมาทบทวนนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา 1. เราต้องดูว่าโจทย์ถามอะไร 2. เราต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง 3. หาคำตอบโดยวิธีใด 4. เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร 5. เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร 6. ได้คำตอบเท่าไหร่ อันนี้คือหลักของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ก็คือโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง โจทย์บอกอะไร โจทย์ถามอะไร หาคำตอบด้วยวิธีใด เขียนประโยคสัญลักษณ์อย่างไร เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาการวัด โจทย์ปัญหาการวัดก็จะเหมือนกับเลขโจทย์ปัญหาทั่วๆไป แต่โจทย์ปัญหาการวัดเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการวัดความสูงและความยาว แล้วก็จะใช้หน่วยการวัดเป็นเมตร เซนติเมตร มิลลิเมตร กิโลเมตร ซึ่งเกี่ยวข้องกับการวัดระยะทาง หรือการวัดความยาวความสูงนะคะ เรามาดูตัวอย่าง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัด ช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เขาให้ริบบิ้นสีแดงมายาว 40 เซนติเมตร ริบบิ้นสีขาวยาว 30 เซนติเมตร ดูที่โจทย์นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆครูนะคะ พลอยมีริบบิ้นสีแดงยาว 40 เซนติเมตร มีริบบิ้นสีขาวยาว 30 เซนติเมตร พลอยมีริบบิ้นสีแดงยาวกว่าสีขาวกี่เซนติเมตรช่วยกันวิเคราะห์โจทย์นะคะ ในโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง สิ่งที่โจทย์ให้เรามานะคะ ก็คือมีสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกจะมีอยู่2ประโยคนะคะ ก็คือคำว่าพลอยมีริบบิ้นสีแดงยาว 40 เซนติเมตร และมีริบบิ้นสีขาวยาว 30 เซนติเมตร อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอก อีกส่วนหนึ่งที่โจทย์ให้มาก็คือส่วนที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าพลอยมีริบบิ้นสีแดงยาวกว่าสีขาวกี่เซนติเมตร มีคำว่ายาวกว่าแสดงว่ามีการเปรียบเทียบความแตกต่าง เพราะฉะนั้นหลักการหาคำตอบในการเปรียบเทียบนะคะ ก็คือการใช้วิธีอะไรคะ ช่วยกันคิดนะคะ เมื่อมีการเปรียบเทียบเราก็จะหาคำตอบโดยการใช้วิธีลบนะคะ เราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือ 40 ลบ 30 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่อนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแสดงวิธีทำกันค่ะ การแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนคำว่าวิธีทำก่อน แล้วนักเรียนก็นำประโยคมาเขียนนะคะ ให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เมื่อกี้นี้เราประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 40 ลบ 30 เราก็เอาประโยคที่มี 40 มาก็คือพลอยมีริบบิ้นสีแดงยาว 40 เซนติเมตร ประโยคที่โจทย์บอกประโยคที่2ก็คือมีริบบิ้นสีขาวยาว 30 เซนติเมตร วิธีการหาคำตอบก็คือวิธีลบ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วเลขที่เขียน2บรรทัดนี้ต้องให้หลักตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วย และหลักสิบตรงหลักสิบนะคะ หน่วยการวัดความยาวในข้อนี้ก็คือคำว่าเซนติเมตร นักเรียนก็เขียนให้ตรงกันนะคะ ในบรรทัดต่อไปก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราก็เอาคำว่าริบบิ้นสีแดงยาวกว่าริบบิ้นสีขาวกี่เซนติเมตรนะ นักเรียนก็มาหาคำตอบนะคะ เรามาหาคำตอบในหลักหน่วยก่อน เราก็เอา0ลบกับ0ก็ได้เท่ากับ0 ต่อไปเป็นการหาคำตอบในหลัก10นะคะ ก็เอา4ลบ3ได้เท่ากับ1นะคะ คำตอบก็คือ ริบบิ้นสีแดงยาวเท่ากับริบบิ้นสีขาว 10 เซนติเมตร เมื่อนักเรียนหาคำตอบได้แล้ว เราก็จะเอาไปเขียนเป็นคำตอบนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการ แสดงวิธีทำในโจทย์ปัญหา เราจะมาดูวิธีการเขียนกันนะคะว่าต้องเขียนยังไง ก่อนที่นักเรียนจะเขียนคำตอบนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตตรงการเขียนตัวเลขนะคะ หลักของตัวเลขแต่ละหลักต้องตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบนะคะ แล้วส่วนหน่วยของข้อนี้เป็นเซนติเมตร นักเรียนก็ต้องเขียนให้ตรงกัน นะคะ ส่วนการเขียนคำตอบก็คือเราจะเอาคำตอบจากบรรทัดที่ 3 ลงมาเขียนตอบนะคะ แต่การเขียนตัวเลขเราจะเปลี่ยนจากตัวเลขอาราบิกเป็นตัวเลขไทย นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะในการทำวิเคราะห์โจทย์ปัญหา เดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการวัดความสูง ตัวอย่างในข้อนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการวัดความสูง วิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ดูในส่วนที่โจทย์บอก แล้วก็ดูในโจทย์ในส่วนที่ ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับความสูงนะคะ การวัดความสูงโจทย์ปัญหาก็มีวิธีการวิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาดูในส่วนที่โจทย์บอก ส่วนที่โจทย์บอกในข้อนี้นะคะ 2 ประโยค ประโยคแรกก็คือพัดสูงกว่าพลอย 12 เซนติเมตร ถ้าพลอยสูง 142 เซนติเมตร นะคะ อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอก ต่อไปในส่วนที่โจทย์ถามว่า พัดจะมีความสูงเท่าไรนะคะ อันนี้คือส่วนที่โจทย์ถามเราก็มาดูนะคะว่าถ้าโจทย์ถามแบบนี้เราจะต้องหาคำตอบยังไงนะคะ โจทย์ต้องการทราบว่าพัดมีความสูงเท่าไรนะคะ พัดสูงกว่าพลอย เพราะฉะนั้นการหาคำตอบนะคะ ที่ให้ได้ตัวเลขมากกว่าเดิม นะคะ วิธีการก็คือการนำเอาไปบวกนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ 142 บวกด้วย 12 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนสังเกตประโยคสัญลักษณ์ ไม่ได้ตรงกับ ที่โจทย์ให้มานะคะ เราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ จะเขียน 12 ไว้ข้างหน้าก็ได้ เพราะว่าการสลับที่ของการบวกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้าจะเป็นตัวตั้งหรือจะเป็นตัวบวกนะคะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากัน แต่ที่เขียนแบบนี้นะคะ เพื่อให้สะดวกในการหาคำตอบ เราจะหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ การแสดงวิธีทำก็จะเหมือนกับข้อที่ทำผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะเอาในส่วนที่โจทย์บอกมาเขียน แต่ต้องเขียนให้สอดคล้องกับ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนไว้นะคะ เราก็จะเอา 142 มาเป็นตัวตั้งก่อนนะคะ ก็คือพลอยสูง 142 เซนติเมตร บรรทัดที่ 2 พัดสูงกว่าพลอย 12 เซนติเมตร เวลานักเรียนเขียนตัวเลขก็อย่าลืมเขียนให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ แล้วเราก็จะใส่เครื่องหมายบวก ส่วนหน่วยก็คือเซนติเมตร เราก็ใส่ให้ตรงกัน ต่อไปในบรรทัดที่3นะคะ เป็นการหาคำตอบ เราก็จะเอาในส่วนที่โจทย์ถามมาเขียน พัดจะสูงเท่าไรเราก็มาหาคำตอบนะคะ โดยหาคำตอบในหลักหน่วยก่อน แล้วก็มาหาคำตอบในหลักสิบ แล้วก็มาหาคำตอบในหลักร้อยนะ เราก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เท่าไหร่ไปคิดในเศษกระดาษก่อนนะคะ แล้วมาตอบครูหนิง เป็นไง ได้คำตอบ เท่ากับ 154 เท่าครูหนิงไหมคะ ถ้าใครได้นะคะ ก็เก่งมากนะคะ ต่อไปเรามาเขียนตรงคำตอบนะคะ ในส่วนของคำตอบนะคะ ก็จะเอาประโยคที่3มาเขียนก็คือพัดสูง 154 เซนติเมตร ตัวเลข 154 เราก็จะเขียนเป็นตัวเลขไทย นักเรียนก็ได้ดู ตัวอย่างของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการวัดไปแล้วนะคะ ทั้งการวัดความยาวและการวัดความสูง เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัด เรามาสรุปความรู้ในวันนี้ก่อนว่านักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนรู้อะไรนะคะ หลักของการแก้โจทย์ปัญหาก็คือ เราไปดูที่สิ่งที่โจทย์บอก และก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถาม ต่อไปก็วิเคราะห์นะคะว่า โจทย์ในข้อนั้นเราจะหาคำตอบโดยวิธีใดนะคะ เราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ เรารู้วิธีแล้วเราก็จะมาแสดงวิธีทำนะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราก็จะมาเขียนเป็นคำตอบ ตัวเลขในคำตอบเราก็จะเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ อันนี้คือหลักการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยทั่วๆไป ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 63 นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาว ให้นักเรียนทำทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ในส่วนของ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ส่วนข้อ 2 ใหญ่ก็จะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ข้อ ให้นักเรียนอ่านโจทย์และวิเคราะห์โจทย์ให้เรียบร้อย ส่วนคำตอบคุณหญิงจะมาเฉลยให้ในตอนเย็นนะคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการวัด long แปลว่ายาว tall แปลว่าสูง centimeter เซนติเมตร เมตร เมตร กิโลเมตร แปลว่ากิโลเมตรนะคะ ตรงตัวเลย นักเรียนพร้อมแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยนะคะ ในวันนี้ครูหนิงก็จะฝากไว้นะคะ เรื่องการเขียนหนังสือ เขียนให้สวยงาม ทำงานให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตรวจดูในบางส่วนยังมีนักเรียนเขียนหนังสือไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องที่ต้องฝากกันทุกวันเลยก็คือเรื่องการดูแลสุขภาพของนักเรียนนะคะ อย่าลืมสวมแมส ล้างมือด้วยเจลหรือสบู่เป็นประจำนะคะ ไม่ออกไปเล่นตากแดดตากฝนรักษาสุขภาพของตัวเองสำหรับวันนี้คุณหนิงก็สวัสดี บ๊ายบายค่ะเด็กๆ